สัก8 พฤศจิกา2 28 พฤศจิกา 2564
แต่มันนั้นนะ ปี้ทำงานไปตัวฟังน้องไปตัวได้ก่อน เพื่อนน้องโทรมาปรึกษา พี่เป็นผู้ใหญ่ไง
ว่ามา
โอเค เนี่ยส่งข้อความมานุกับอินดูเนาะ อีเอให้โทรมาปรึกษาน้องผัวมันชื่อไอบี
อืม อืม
ลำเดียวนี่หนาผัวมีจู้มีเจิงว่ะเอาไม่ยิงเข้ามาบ้านคนปี้
อืม
มาปรึกษาน้องน้องก็บ่จ้างเนี่ยใดอ่ะ มาปรึกษาน้องว่าอีวะเนี่ย โอเดสฝากถามพี่สาว2,000กำเนิดว่ะฉันมีเรื่องปรึกษาว่ะ
อืม
บัดเดียวนี่นะ อีบีกับเอแต่งงานกันแล้ว เนาะ
เจ้า
แล้วก็จูนั่นน่ะไม่ยิงที่เป็นจูนั่นน่ะ
เจ้า
ชื่ออีซี
อีซี
เอบีแต่งงานกัน
อ่าอ่า
เอนี่เป็นชะนี
อืม
บีนี่เป็นพ่อใจ
อืม
อีซีนี่เป็นจูเข้ามาอยู่ในบ้าน
อืม
ทนอยู่เพราะความรักปี ต้องซักผ้าสามคนผัวเมียสามคนผัวเมียสามเรา
อยู่สามคนเนี่ยสามเราเนี่ย เออ
ซักผ้าซักครัวพี่ซักผ้าซักครัวเฮอตึงผัวตึงจูเนาะ
อ่า ดูแลหมดอยู่เนาะ
ดูแลหมดถ้าเนี้ยอย่างประทานใจเขาก็ตบก็ตีผัวมันตีมันอีเอเนี่ย และอีซีเนี่ยก็ไปฟ้องผัวว่าอีซีที่เป็นจูนี่นะ
เออ เออ
ล่ำเดี๋ยวนี้มีเรื่องปรึกษาว่า
อย่างในหนังเนี่ยเนาะ
หนังในหนังเลยเรื่องแต่เนี่ย
ในละครเนี่ยเนาะอืม
จะหาทางออกกับชีวิตอย่างใด
<coughs>
และวันนี้แม่แรงนี้นะ
อ่า
เขาจะกินยากินไก่ทอดว่ะ
อ่า
ถ้าบัญญาเออจะต้องโดนตีแน่นอนให้ไต่เออโอเดต มึงไปบอกพี่สาว2,000กำ
อืม
เอน่ะมันให้อย่างอี
มันรู้จักพี่ตัวอี
หูจักกำเป็ดเปื้อนหนู
อ่า
เอเนี่ยนะให้นะ
อ่า
ไปบอกพี่สาว2,000กำโอเดต
อืม
มาเดียวนี่นะ ไอบีผัวกูกับไอซีไออีซีที่เป็นจูน่ะจะกินไก่ทอดว่ะถ้ากูมันยากฮือไม่ตบจะตีกูว่ะ
อืม เออ
กูจะหาทางออกกู
แล้วมันก็แง่ฮุบเปิ้นตีอยู่ฮะ
บ่อยากโดนตีกูเนี่ยใดดีว่ะพี่
แล้วมันก็แง่ฮุบเปิ้นตีฮุบเปิ้นซ้อมอยู่ฮะมันยังมาหนีไปเหรอ
คือถ้า ฮะ
มันยังมาหนีไปเหรอเนาะ
มันบอกอยู่ด้วยความฮักมันจะ
อยู่ด้วยความฮักโอ้ย
จะปรึกษาว่า
เออ
จะเนี่ยไก่ทอดจะได้ให้มันลำว่ะเขาจะต้องแบบเขาบตีมันว่ะเขาบบุบตีบโคตรมัน
เข้า พี่ก็เข้าใจว่าจะปรึกษาปัญหาชีวิต EA EB EC เนี่ยมันยุ่งยะยุ่งหยาบกันมันมั่วกันอยู่ฮั่น
ยังมาเอาผัวใหม่ใช่ยะ
แล้วมันยังมาเอาผัวใหม่มันยังไปแล้วประเดี๋ยวจะปรึกษาอย่าง
ปรึกษาเรื่องว่าเนี่ยไก่ทอดจะได้ให้มันลำมันกรอบมันหอมว่ะ
ฮะกูนึกว่าหันกูเป็นศิรานีจะปรึกษาปัญหาชีวิตมาถามว่าไก่ทอด
ยะไก่ทอดยะจะได้ให้มันลำ
โอ้ ผีบ้ากูการเต็งฝั่งจัดเหมือนอีนี่มึงบ้าไปหรือเปล่า
เออเพื่อนดูโทรมาแต่เนี่ยส่งข้อความมาเนี่ย ฮะเรียนพี่สาว2,000โอเดสฝากบอกกรรมอย่า
อันเนี้ยไก่ทอดอย่างใดให้มันลำอีก
เออ เนี่ย ถ้าไม่ทำให้มันก็จะทำร้ายหนูว่ะ
เออ
จะต้องทำไก่ทอดถ้าไม่ทำให้มันกิน
เออ
ทั้งผัวทั้งชู้มันจะทำร้ายหนูคราวนี้หนูจะทำยังไงดีวะมันจะต้องตบตีหนูแน่นอนทั้งสองคนวะ
เออ โอ้ โอ้
หนูขอเรียนปรึกษาว่าทำไก่ทอดยังไงคะพี่สาว2,000ทำยังไงให้อร่อยเขาจะได้ไม่ตีหนู
ย โอ้ถ้าถามกูว่าจะคลองรักคลองเดือนจะอยู่ด้วยกันสามคนจะเนี้ยอย่างใดให้มันตลอดรอดฟังเอียงแควนมาถามว่าไก่ทอดจะลำอย่างใดบอกมันไป
เจ้า
มึงมันนี่อย่างจักอย่างไอ้กะมึงเอาไก่มาบ่ได้มึงก็มักเครื่องมึงก็ใส่
เออ
รากผักชีใส่กระเทียม รสดีรสชั่วนะเก็บเข้าใส่ไปใส่ชูรสนักๆแป้งน้ำจิ้มลำๆจบถ้ามันขี้ค้านแป้งน้ำจิ้มไปซื้อเอากาดท่านเป็ดขวดเปิ้นมีขายลำแน่นอน
เออน้องง่ายเนาะ ซื้อเอาเนาะ
เฮ้ยกูก็การว่าอย่างมาเต็งฟังจัดเหมือน
ใจกลัวโดนตบตี
มึงถ้าอย่าบ้าไปตัวเขา เฮ้ย
กลัวโดนเขาตบตี
มึงห่วงเพื่อนมึงเนี่ย
เจ้า
บอกมันเลยว่าเอาไก่มาหมักใส่รากผักชีใส่กระเทียมใส่รสดีรสชั่วใส่เข้าไปใส่ผงชูรสนักๆน้ำจิ้มกัวมันมาลำก็เอาซื้อกาดมาถอกใส่ถ้วยเอ้ากินอย่า
กรอบแน่นอน
กรอบลำแน่นอนถ้ามันอยากคือกรอบกว่านั้นไฟต้องพอดีไฟต้องแบบไฟปานกลางพอน้ำมันเดือดเรียบร้อยรอสักกำไก่นี่เอาทาแป้งอย่างน้อยมึงแป้งกรอบก็ถึงมีขายใส่เข้าไปทอดอุ้ยกูก็ได้ว่าอันหยังนี่ไปเลย
อ๋อ โอเค เจ้า อ่ะอีกคำถามหนึ่งค่ะว่ะอีกคำถามปลอคำถามสุดท้ายว่ะ
บ้า เนี่ยฮะหมอ เนี่ย
เมื่อไหร่พี่สาว2,000จะตกลงปรงใจกับใครสักทีว่ะ
แล้วอีบอกกูขอโสดเถอะนี่ยังมีปัญหาสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้ากูเบา
สรุปกดดนตรีโอเค
ไปกูจะเนี่ยการ อีนี่กับว่าไปแล้วกูกำลังตั้งท่าจะเนี่ยการเอาอย่างหุ้มมาถาม